ครับวันนี้จะมา ทำ หมั่นโถนะครับ หมั่นโถ ฟักทองนะครับ <laughs> วันนี้มาทำ หมั่นโถฟักทองนะครับนี่ฟักทองนะ ท่านก็ลองเอาไปดูนะครับท่านไปพิจารณาดูนะครับ อันขั้นแรกนะครับ เรา ใช้ไอ้ไอ้แป้ง แป้งแป้งซาลาเปานะครับ แป้งยี่ห้อนี้รู้สึกว่ามันมันนิ่มดีนะครับ ถ้าเราไปพิจารณากันนะครับบางครั้งบาง ที่เขาจะเน้นไอ้แป้งไอ้แป้งไอ้ไอ้อย่างอื่นนะครับแต่ผม ทำอ่าซาลาเปาทำไอ้หมั่นโถแล้วมันไอ้ไอ้แป้งอันนี้มันนิ่มกว่านะมันนิ่มดีนะครับ ครับอ่าขั้นตอนแรกเลยนะครับอันนี้เป็นการปั่นครั้งแรกนะครับ ถ้าท่านไม่มีเครื่องปั่นอย่างนี้นะอันนี้เป็นเครื่องปั่นเล็กนะครับ อ่าก็ใช้ครึ่งสูตรก็พอนะครับครึ่งสูตรครับ ปกติแล้วมันอ่าแป้งเนี่ยเขาจะใช้อัน สามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับอันนี้มันครึ่งสูตรนะครับครึ่งสูตรก็ ใช้อันแป้ง แป้งอัน แป้งซาลาเปาเนี่ยแป้งซาลาเปามาทำหมั่นโถเนี่ยมันก็ อ่าร้อยแปดสิบแปดกรัมนะครับท่านก็ชั่งให้มีไอ้ตาชั่งให้หน่อยนะครับร้อยแปดสิบแปดสิบแปดกรัมหรือ หรือถ้าท่าน ก็จะใช้แบบเอา ประมาณการเอาก็ได้นะแต่ต้องใช้วิธีถ้าใช้ประมาณการนี้ท่านจะต้อง เวลานวดนั้นท่านท่านจะต้องดูคำนวณดูนะว่ามันความ ความเหนียวความแน่นอะไร มันได้ที่หรือเปล่านะครับมันถ้ามันแข็งไปก็เติมน้ำนะครับถ้ามันอ่อนไปมันก็ต้องเติมแป้งอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันตัวที่สองนะครับตัวที่สองคือ จะใช้อันอันปกติที่อื่นๆเขาใช้น้ำตาลทรายนะครับผมเองเนี่ยผมได้ใช้ อ่าเนี่ยครั้งนี้ผมได้ใช้อันน้ำตาล หญ้าหวานนะครับน้ำตาลหญ้าหวาน ถ้าเต็มสูตรมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอันนี้มันครึ่งสูตรนะครับ ใช้อันนี้ตอนนี้ครึ่งสูตรก็ใช้ อยู่อันครึ่งช้อนโต๊ะนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะแป้งหญ้าอันเนี่ย น้ำตาลหญ้าหวานเนี่ย เพื่อเอาไปเป็นอันอาหารของอัน ยีสต์นะครับต่อไปก็คือ ยีสต์นะครับใช้ยีสต์มาครึ่งช้อนโต๊ะนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ อ่า ครึ่งช้อนโต๊ะก็ครึ่งเนี่ยครึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ยีสต์ลงไปนะครับ ใส่ยีสต์ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับอันนี้ใส่แล้วนะสามอย่างนะครับอ่า อ่าทวนนะครับ แป้ง อ่าแป้งซาลาเปา หนึ่งร้อยแปดสิบแปดกรัมนะครับ น้ำตาล ทรายหรือไอ้นี่เนี่ยถ้า ถ้าควรจะเว้นนะน้ำตาลทรายนะใช้ไอ้นี่ไอ้น้ำตาลหญ้าหวานนี่นะครับเห็นไหม เพราะมันมันจะมันมันจะดีต่อสุขภาพแล้วก็ยีสต์ อ่าครึ่งช้อนนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วน้ำนะครับ น้ำปกติแล้วมันก็ เราลดหน่อยนะครับ ปกติแล้วเต็มสูตรมัน ต้องสองร้อยนะครับอันนี้ก็แค่ เก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้าเนี่ยน้ำเห็นไหม น้ำแล้วก็อัน อ่า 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 ฟักทองนะครับฟักทองที่เรานึ่งมาแล้วนะครับเห็นไหมนึ่งมาแล้วแล้วก็บี้บี้บี้ให้มัน อ่าเละๆหน่อยนะครับเอาฟักทองใส่ลงไปก่อนนะครับเห็นไหมฟักทองนะครับอันอันแรกนี่มันมีอยู่สามสามอย่างแล้วนะครับ แป้ง แป้งอ่ามันโถแป้งไอ้ซาลาเปานะครับแล้วก็อัน น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับยีสต์ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครับใส่ใส่ลงไปแล้วนะครับเห็นไหม ใส่ไปแล้วนะครับเห็นไหมเอาเอา ใส่ลงไปนะครับเห็นไหมแล้วก็น้ำนะครับ น้ำเก้าสิบห้ากรัมนะใส่ลงไปนะครับ แต่ถ้าถ้าถ้าท่านเห็นว่าอันมันยังแน่นอยู่นะก็เติมน้ำได้นิดๆนะครับเติมน้ำได้นิดๆนะครับทีนี้เราก็ เริ่มอัน เริ่มจะเปิดเครื่องแล้วนะครับเห็นไหมเครื่องเล็กนี่นะครับอันนี้ถ้าถ้าถ้า ถ้าท่านไม่มีเครื่องก็นวดมือนะครับเอานวดมือเลยนะนวดไปเลยนวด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 ไปนะครับอันนี้เราเปิดเครื่องเลยนะครับ อ่า เปิดเครื่องไปก่อนนะครับไม่เป็นไร ให้มันหมุนไปก่อนนะครับอ่าทีนี้เราก็อัน ใช้ อันให้ใช้ไอ้ไม้พายนะครับผสมผสมมาหน่อยเอามันใช้เครื่องนะครับเพื่อให้มันไม่ติดไอ้ข้างๆนี่นะครับเห็นไหมก็ ก็อันนี้เป็นการผสมครั้งแรกนะครับอ่าอันอันมันต้องต้องนวดครั้งที่สองอีกนะครับอ่าแล้วก็เอามา ขึ้นรูปนะครับเห็นไหมอ่า อ่าแล้วเดี๋ยวก็ว่าขั้นตอนต่อไปนะครับอ่าขั้นตอนนี้เอาว่ากันไปก่อนนะครับ อ่านวดแป้งครั้งแรกเลยนะครับเห็นไหมอันนี้นวดครั้งแรกนะครับ นวดครั้งแรกนี่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับเห็นไหม หลังจากนั้นเราก็ไปพักแป้งนะครับพักแป้งอีก พักแป้งอีกประมาณสี่สิบนาทีนะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็มา มานวดต่อนะ <laughs> นี่มันมีหลายขั้นตอนนะครับไอ้ทำการซาลาเปาหรือมันโถนะมันโถก็คือไอ้ซาลาเปาที่มันไม่ใส่ไส้นะครับเห็นไหมคือก็เป็นมันโถนะครับ ก็เราไม่ต้องใส่ไส้แล้วก็เอากินมันโถก็พอนะครับก็สุดแล้วแต่นะครับอันไส้มันคือไอ้อันนี้แล้วไงเราใส่นั่นเนี่ยก็คือฟักทองเนี่ย <laughs> ไส้ฟักทองนี่แหละเห็นไหม แล้วมันผสมกันไปแล้วนะครับผสมไปแล้ว แล้วก็กินแค่ตรงนั้นก็พอนะครับ อันนี้ นวดไปก่อนนะครับครั้งแรกเห็นไหมนะครั้งแรก เสร็จแล้วมันก็ เดี๋ยวมันก็เสร็จแล้วนะอันนี้นะยังยังมันต้อง ต้องเอาให้มันเข้าเข้ากันก่อนนะครับเข้ากันก่อน อ่า ก็นวดไปเรื่อยๆนะครับนวดไปเรื่อยเอาจนมันเข้ากันก็พอนะครับเข้ากันแล้วก็พอพัก พักให้มีมาให้มันยีสต์มันทำงานอีกประมาณสักสี่สิบนาทีนะครับมาแล้วก็ให้มันพักพัก พักแป้งอ่าเสร็จแล้วเราก็ค่อยมานวดต่ออีกครั้งที่สองอีกนะครับเห็นไหมครั้งที่สองมันจะมีเติมอีกอีกมีเทคนิคนะครับที่จะให้มันนิ่มอ่าให้มันนิ่มให้มัน อ่าซาลาเปามันขึ้นฟูให้มันนิ่มนะครับมันจะมีเทคนิคอีกอีกอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับเอาขั้นตอนแรกเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าถ้าถ้าท่านนวดมือนี่มันก็อ่า ท่านเอาไปลองนวดมือมันก็จะติดมือหน่อยนะครับเออก็แรกๆผมก็ใช้อย่างนั้นแล้วครับมันไม่มีเครื่องนะครับอ่า ก็นวดมือนะครับอ่า แรกๆก็ใช้อย่างนั้นแหละครับแต่มันก็ อ่าก็หัดหัดครั้งแรกมันก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับอ่าอัน อ่า อันนี้รู้สึกมันจะอัน อ่ารู้สึกว่ามันจะแฉะไปนะก็เห็นไหมมันแฉะไปเพราะว่ามัน ไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะไร อ่า อันนี้นี่ท่านท่านท่านต้องรู้เองนะต้องให้ต้องให้เป็นนะเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้มันแฉะไปนะเห็นไหมเนี่ยมันแฉะไปนะ มันแฉะไปมันมันจะต้องแน่นนะครับมันจะต้องแน่นอืม เอาแล้วนะครับมันแฉะไปท่านท่านต้องแก้ปัญหาแล้วนะครับเห็นไหม แก้ปัญหาโดยการเติมแป้งนะครับเติมเติมแป้งไปหน่อยนะครับ จนกว่าให้มันมัน มันเป็นก้อนนะครับอ่าเอาเอาอย่างนั้นนะครับอ่าท่านเทคนิคของท่านนะครับอ่า อ่ามันมันต้องแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาเองนะครับอ่า เพราะว่ามันเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราไปเปลี่ยนแปลงสูตรเขาโดยการ ใส่อันอันอันนี้ไอไอไอ อ่า ใส่ฟักทองนี่ลงไปเนี่ยฟักทองนึ่งมันมีน้ำครับมันมีน้ำเพราะฉะนั้นมันจะทำให้แฉะขึ้นนะครับเนี่ย อ่ามันมันจะทำให้แฉะขึ้นนะครับเห็นไหมอืม มันจะทำให้แฉะขึ้นนะทีนี้มันก็อืม มันจะทำให้แฉะขึ้นมันก็อ่าเราก็จะต้องเถอะใส่แป้งนะเนี่ยเนี่ยตอนนี้มันหมุนหมุนหมุนอย่างนี้แล้วอะไรไหมไหม มันยังไม่เป็นก้อนนะครับอ่าเราจะต้องให้มันเป็นก้อนให้ได้นะครับอืมอืมเนี่ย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 ข้อสำคัญเนี่ยอันนี้แก้ปัญหาแล้วนะครับเห็นไหม จะต้องให้มันเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนที่มันไม่แฉะนะเห็นไหมอ่า อ่าเราต้องใส่แป้งไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมอ่า อ่ามันก็อันนี้มันมีอย่างเงี้ยมันมันต้องท่านท่านต้อง ท่านต้องใช้ความชำนาญนะครับอ่าทำไปเรื่อยๆนะท่านจะชำนาญเองนะฮะเริ่มเริ่มเป็นก้อนเลยไหมเริ่มเป็นก้อนละ เนี่ยเริ่มเป็นก้อนเลยไหม อ่าเริ่มเป็นก้อนแล้วอ่าเริ่มเป็นก้อนแล้วเริ่มเป็นก้อนแล้วอ่าก็ก็อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมอ่า อ่าแต่มันยังแฉะแฉะอยู่นะครับอ่าเมื่อมันยังแฉะแฉะอยู่แล้วก็เติมแป้งไปอีกครับอ่า อันนี้ต้องต้องใช้ความชำนาญแล้วนะครับเห็นไหม อ่ามันแฉะอีกก็เติมแป้งไปอีกนะครับอ่าไม่เป็นไร ให้ให้มันให้มัน อืมให้มันให้มันไม่แฉะครับให้มันแฉะให้มันแป้งมันเป็นก้อนให้ได้นะครับอ่า อันอัน ฝรั่งเขาเรียกว่าโดนะครับมันเป็นโดอ่าโดเป็นก้อนๆนะโดอ่าโดอ่าเริ่มละเริ่มเป็นก้อนเลยไหมครับ อืม ท่านท่านนวดถ้านวดมือท่านก็รู้แล้วมันแฉะมันจะติดมือครับมามันติดมืออ่านวดไปนวดมาจนไม่มีติดมือมันก็คือเป็นก้อนนะนะนั่นคือการนวดมือนะครับอ่า แต่ถ้าใช้เป็นเครื่องอย่างนี้ก็ไม่ไม่ต้องเอาไปติดมือนะเริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับเริ่มเป็นก้อนแล้ว อืมเริ่มเป็นก้อนแล้วครับอ่า แต่มันก็ยังมีแฉะอยู่นิดๆอยู่นะครับเห็นไหม อ่าเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มเริ่มใกล้ดีแล้วเห็นไหมเริ่มใกล้ดีแล้ว อันนี้ท่านต้องต้องไปใช้อันอ่าความชำนาญเราเองนะครับอ่าการที่มัน อ่าเห็นไหมเติมแป้งอีกนิดเดียวนะครับอ่าโอเคละน่าจะได้แล้วนะครับเห็นไหมอ่า เอาละเอาแค่นี้แล้วครับเห็นไหม อืม อ่าได้ละได้ละได้ละได้ที่ละเอาละเอาเลยเอาแค่นี้แล้วครับเห็นไหม ก็ท่านปั่นไปประมาณให้สักสิบนาทีสิบห้านาที ก็ก็ก็แค่ให้มันเป็นก้อนนะครับอ่าถ้าได้มันเป็นก้อนแล้วก็อัน ก็พอแล้วนะครับอ่าก็พักพักไว้พักไว้ สี่สิบนาทีนะครับอ่า พักให้ให้อันอันยีสต์มันทำงานนะครับยีสต์ทำงานได้ มันก็จะทำงานเพื่อให้มันนวดไอ้อะไรกิน แป้งกินน้ำตาลนะที่เราแป้งอาหารอาหารของยีสต์ก็คือน้ำตาลนะครับอ่าเมื่อน้ำตาลไอ้ อ่าเราใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วมันก็ มันก็เป็นอาหารของยีสต์ยีสต์มันก็ไปช่วยช่วยทำให้อัน อ่าอ่าแป้งของเราน่ะแป้งมันฟูขึ้นมาครับอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับมันจะช่วยกันไปนะครับเห็นไหมอ่า อ่าเราก็เอาเอายีสต์ไปกินน้ำตาลนะครับอ่ามันจะไปกินน้ำตาลอยู่แล้วก็ทีนี้มัน มันก็จะทำให้แป้งเรานิ่มไปด้วยนะมาเนี่ยเนี่ยฟูไปด้วยนะเนี่ยเนี่ยมันคือ ลักษณะของการทำ เอ่อ ขนมปังนะครับลักษณะการทำซาลาเปามันเขาใช้หลักหลักอย่างนี้นะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยนะอ่าเนี่ยเนี่ยได้แล้วนะเป็นก้อนเลยเห็นไหม ถ้าจะเห็นแล้วมันเป็นก้อนใช่ไหมก้อน มันเริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับเห็นไหมก้อนละ อ่าเป็นก้อนกลมๆอย่างได้แล้วนะครับเห็นไหม อ่า ก็เอาแค่นี้แหละครับเห็นไหม อ่าเริ่มเป็นก้อนแล้วนะครับเห็นไหมอ่า เริ่มเป็นก้อนนี้ก็ใช้ได้แล้วอ่าก็ได้ได้ละได้ละได้ละแต่เรา นวดไปให้มันเข้ากันอีกสักหน่อยนะครับนวดนวดนวดไปนะครับ ครับมันเข้ากันละมันเข้ากันละโอเคแล้วก็เนี่ยเนี่ยมันเข้ากันละ อ่าเนื้อก็ใช้ได้ละเข้าแล้วนะครับเห็นไหมเราก็พอแล้วนะครับอ่าเรา เราพอแล้วนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเห็นไหม แล้วเราก็ พัก พักนะครับพักสี่สิบนาทีนะครับเนี่ยได้แล้วได้เลยไหมเป็นก้อนแล้วนะฮะเนี่ยเนี่ย อ่าผมจะมาจับให้ก็ดูนะฮะแม่เนี่ยก้อน อ่ามันก็แฉะแฉะนิดๆก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเนี่ยมันเป็นก้อนอย่างนี้แล้วนะครับเห็นไหม อันนี้เป็นเป็นครั้งแรกนะนวดครั้งแรกนะครับก้อนอย่างนี้นะเห็นไหม ต่อไปก็เราพักพักนะครับ พักพักอยู่ในนี้แหละครับพักอยู่ในหม้อนี่นะอันสี่สิบนาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมานวดต่อนะครับอ่า โอเคนะครับ อ่าเราพักแค่นี้ก่อนนะครับปิดฝาไว้ให้พักนะครับแล้วเราก็จะมานวดต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาทำอีกขั้นตอนนึงครับขั้นตอนครั้งที่สองนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนครั้งที่หนึ่งนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับเห็นไหมอ่า ครับเอาแค่นี้ก่อนนะขั้นตอนที่หนึ่ง เดี๋ยวขั้นตอนที่สองจะมาอธิบายกันใหม่นะครับ